พี่ริว พี่ริว หนูเจอปัญหาใหญ่เลยค่ะช่วงนี้
หืม ปัญหาอะไรเหรอยูริ
เวลาหนูเรียนภาษาญี่ปุ่น แล้วเจอจุดที่ไม่เข้าใจ เช่นคำช่วย วะ กับ งะ ต่างกันยังไง หรือว่าประโยคนี้ใช้ถูกไหม หนูก็อยากถามนะคะ แต่ไม่มีใครตอบให้ได้แบบเข้าใจเลย
อันนี้เข้าใจเลยนะ เพราะเวลาสงสัยอะไรปุ๊บ ถ้าไม่มีคนตอบให้ตรงจุด มันจะคาใจ แล้วถ้ารอเรียนรอบหน้าค่อยถาม ก็ลืมไปแล้วด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วหนูลอง search ใน Google ก็ได้คำตอบไม่ตรง แถมบางทีก็เป็นภาษาที่ยากไปอีก
งั้นพี่แนะนำเครื่องมือหนึ่งให้ครับ เป็นผู้ช่วย AI ครูสอนภาษาญี่ปุ่นของพี่ริวเอง ตอบคำถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
จริงเหรอคะ หนูแค่พิมพ์ถามไปได้เลยเหรอคะ
ใช่เลย แค่แอดไลน์ตามลิงก์ LINE OA ใต้คลิปนี้ แล้วพิมพ์ว่า AI คำช่วยญี่ปุ่น วะ กับ งะ ใช้ต่างกันยังไง ระบบจะตอบแบบละเอียดเลย ทั้งความหมาย วิธีใช้ และตัวอย่างประโยคครับ
ว้าว แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวเวลาสงสัยกลางดึกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยยูริ จะถามกี่รอบก็ได้ อยากรู้ไวยากรณ์ คันจิ คำศัพท์ หรือแม้แต่เทคนิคการทำข้อสอบ AI ก็ตอบได้หมด เหมือนมีครูส่วนตัวอยู่ในมือถือเลยครับ
ดีจังเลยค่ะ แบบนี้เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ลองใช้ได้นะคะ แค่คลิกลิงก์ LINE OA ใต้คลิป แล้วลองพิมพ์ว่า AI บวกคำถามที่อยากรู้ ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ
ใช่เลย แล้วถ้าใครสมัครเป็น member ช่องนี้ด้วยนะ นอกจากมีคลิปสอน N5 N4 N3 N2 N1 ให้ดูครบแล้ว ยังใช้ AI ช่วยสอนเสริมได้ด้วย เรียนแบบมีคนช่วยตลอดทางถึง N1 เลยครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ หนูจะไปลองใช้ตอนนี้เลย มีคำถามคาใจพอดีเลยค่ะ
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ใครสงสัยอะไรก็พิมพ์ถาม AI ไปได้เลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
รับทราบค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ